ใครนะคะที่มีปัญหารอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำและอยากหน้าใสาแบบจ๋านี้นะคะนี่เลยค่ะ เจลอีฟ e แหล่งรวมสุดยอดไวทเทนนิ่งที่แบรนด์ชั้นนําทั่วโลกยอมรับจากเป็นรอยสิวบริเวณที่หน้าเนี่ยเยอะมากหลังจากจ๋าใช้ครีมเจลอีฟไปคุณดูหน้าที่ันตอนนี้รอยสิวเนี่ยแทบจะไม่มีเลยคุณดูนี่จากที่มันหนาๆน,น,นะคะเข้มๆนะตอนนี้คือมันจางลงแล้วก็เล็กลงแทบจะไม่เห็นเลยนะคะและที่จ๋าชอบมากที่สุดก็คือจ๋าล้างหน้าเนี่ยจ๋าจะเป็นคนที่หน้าแห้งมากจะลอกเป็นขุยตลอดเวลาหลังจากที่จ๋าใช้ครีมเจลอีไปคือจบ ปัญหาหน้าลอกหน้าแห้งหน้าเป็นขุยไม่มีอีกเลยเนื้อครีมเจลของเขานะคะเขาจะมีความแบบเงาสวยมากนี่คุณดูนี่นะคะมันมีความบางเบามากๆพอเราเกี่ยไปกับหน้าคือมันจะรู้สึกว่ามันสบายหน้ามากแล้วมันซึมง่ายมากสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยผิวแห้งก็ใช้ได้ผิวมันก็ใช้ได้ไม่เหนียวเหนอะหนกเลยแม้นิดเดียวและบอกเลยนะคะว่าถ้ากลัวว่าแบบมีสารอันตรายหรือเปล่าใครไม่มั่นใจคุณส่งตรวจได้เลยค่ะ ถ้าพบว่ามีสารอันตราย ยินดีคืนเงินให้คนละ10,000แสนบาทไปเลยที่กล้าพูดขนาดนี้ไม่ใช่เพราะว่าอะไรค่ะเพราะว่าแบรนด์อีฟของเรานะคะเรามีโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP เราผลิตเองเราใช้เองและเราก็ขายเองผลจากการใช้ก็อยู่ที่หน้าของเราเองเราถึงได้กล้ามั่นใจแล้วก็กล้าพูดขนาดนี้ยังไงล่ะคะสาาสกัดอัดแน่นขนาดนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันต้องแพงแน่เลยแต่ตามนโยบายของบอสโน t ตค่ะถือว่าเป็นการตอบแทนลูกค้าลูกค้าอีฟหลายๆคนที่รอใช้ไวเทน ที่มีคุณภาพโดยที่ไม่มีสารอันตรายแบบนี้เล่าขายเพียงแค่390บาทเท่านัน้นๆแต่มีจำนวนจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจนะคะก็หาซื้อสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน,น่ายกิฟต์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ